จามเจาะข่าววันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวความคืบหน้าของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ระยองนะคะรวมไปถึงผลกระทบต่างๆทั้งในเรื่องของธุรกิจโรงแรมแล้วก็นักท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะตอนนี้ทางด้านของสถานทูตอียิปต์มีการออกมาชี้แจงถึงการแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปฟังนะคะเรื่องของนายกหรือว่าบิ๊กตู่วันนี้จะมีการลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองด้วยแล้วก็ปิดท้ายสำหรับประเด็นที่หลายคนถามกันเหลือเกินนะคะสำหรับน้องการนะคะล่าสุดผลชันสูตรออกเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการจามเจาะข่าวกับวีเจครีมค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการจามเจาะข่าววันนี้เป็นวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังคงเกาะติดสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นที่จับตามองมากที่สุดก็คงจะเป็นจังหวัดระยองซึ่งวีเจครีมวันนี้ก็มีข่าวคราวมาฝากกันด้วย เพราะฉะนั้นขออนุญาตเริ่มต้นเรื่องแรกในเรื่องของกรณีที่ไปเกี่ยวข้องกับ ทหารอียิปต์นะคะแล้วก็กรณีลูกของอุปทูตซูดาน ทำให้ตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะมีคำสั่งให้โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยแล้วก็โรงเรียนสายน้ำผึ้ง หยุดเรียนนะคะหรือว่าปิดเรียนเป็นเวลาหนึ่งวันรวมไปถึงล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโรงเรียนราชินีบนประกาศหยุดเรียนสองวันนะคะ มากกว่านั้นยังมีที่อื่นๆในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลที่ตอนนี้เริ่มมีความคืบหน้าในเรื่องของการเคลื่อนไหวออกมาประกาศหรือว่ามีคำสั่งเพิ่มเติมบางที่อาจจะหยุดเรียนสองวันบ้างสามวันบ้างหรือมากที่สุดก็คือเจ็ดวันนะคะเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้แก่นักเรียนโดยเฉพาะกรณีของนักเรียนที่ไปพักโรงแรมชั้นเดียวกับผู้ที่ติดเชื้อก็คือทหารอียิปต์ที่จังหวัดระยองนะคะซึ่งก็ถือว่าน้องเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วก็ส่วนที่จะปิดต่อเพิ่มเติมหรือไม่อันนี้ต้องรอทางโรงเรียนพิจารณาต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกว่าออขอให้ทุกฝ่ายเชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะคะแล้วก็ส่วนข้อกังวลที่หลายๆคนบอกว่าการหยุดเรียนจะกระทบต่อการศึกษาของเด็กนักเรียนเขาบอกว่าเขาสามารถจัดการได้นะคะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าตอนนี้มันงงไปหมดเลยเพิ่งเปิดเรียนมาได้ไม่ถึงเดือนเองค่ะสิบกว่าวันแล้วก็เรียนบางคนเรียน วันหนึ่งเว้นอีกวันหนึ่งบางคนเรียนอาทิตย์เว้นอาทิตย์ด้วยซ้ำเพิ่งจะเรียนไปได้ไม่กี่วันจะปิดกันอีกแล้วเพราะว่าโควิด สิบเก้า นะคะแต่ว่าทางด้านของนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดระยองมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องของเอ่อทหารอียิปต์ที่เข้ามาในจังหวัดระยองแล้วนะคะแล้วก็ณตอนนี้ในจังหวัดระยองไม่ว่าจะอำเภอไหนก็มีการสั่งปิดโรงเรียนแล้ว สองร้อยยี่สิบสี่ แห่งซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปบางที่อาจจะปิด สิบสี่ วันเลยบางที่อาจจะปิดแค่ เจ็ด วันก่อนนะคะทีนี้ในส่วนพื้นที่ใกล้เคียงอย่างชลบุรีค่ะนางสุภานีคลังเงินผู้อำนวยการโรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแน่นอนว่าหลายคนรู้กันอยู่แล้วล่ะว่าสัตหีบชลบุรีจะมีพื้นที่ที่คาบเกี่ยวแล้วก็ใกล้กับระยองมากๆทีนี้ก็เลยมีการออกประกาศนะคะบอกว่าขอแจ้งปิดการเรียนเป็นกรณีเหตุพิเศษตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมเนื่องด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดระยองแล้วที่สำคัญนะคะโรงเรียนเนี่ยก็อยู่ในละแวกพื้นที่ใกล้เคียงมากๆกับจังหวัดระยองนะคะก็เลยมีการตระหนักถึงความรุนแรงของโรคระบาดนี้แล้วก็อยากจะให้นักเรียนผู้ปกครองครูบุคลากรทางการศึกษาได้ดูแลตัวเองก็เลยปิดการเรียนการสอนนะคะ อีกจังหวัดหนึ่งที่ใกล้กับระยองมากๆถ้าขับรถจากชลบุรีไปไปถึงระยองก็จะไปโผล่ที่ตราดค่ะผู้บริหารโรงเรียนตราดตะการคุณโรงเรียนประจำจังหวัดตราดนะคะมีการพูดกับสื่อมวลชนหลังจากทราบข่าวว่ามีนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง จำนวนหนึ่งคนเดินทางไปเที่ยวที่ระยองกับครอบครัวพร้อมทั้งเข้าพักที่โรงแรมดีวารีเซ็นทรัลระยองในวันที่สิบกรกฎาคมแล้วก็ไปเที่ยวห้างแหลมทองในวันเดียวกันก่อนจะเดินทางกลับจังหวัดตราดนะคะในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมแล้วก็ในวันที่สิบสามน้องคนนี้ ที่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง เขามีเลขประจำตัวเป็นเลขคี่ค่ะมันก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องมาเรียนตามปกติซึ่งในจำนวนคนที่มาเรียนพร้อมกับน้องคนนี้มีจำนวนทั้งสิ้นสิบห้าคนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าสิบห้าคนนี้จะมีความเกี่ยวข้องหรือว่าติดเชื้ออะไรหรือไม่อย่างไรนะคะ อีกด้านหนึ่งพิษณุโลกหลายคนบอกว่าโอ้มันไม่ได้ใกล้กันเลยนะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในวันที่เกิดเหตุก็คือสิบวันที่สิบกว่าๆอ่ะเราตีอย่างนี้ดีกว่าสิบกว่าๆย้อนกลับไปสิบสี่วันก่อนหน้านี้ก็จะไปตรงกับช่วงวันหยุดยาวต้นเดือนหลายคนไปเที่ยวระยองเช่นเดียวกับเคสนี้ค่ะนายแพทย์สุชาติเจริญเอ่อพรเจริญพงศ์นะคะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระพุทธชินราชในจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยบอกว่ากรณีที่มีชาวพิษณุโลกจำนวนห้ารายเดินทางกลับมาจากระยองแล้วก็มีประวัติไปสถานที่ที่พบผู้ป่วยยืนยันก็คือเอ่อทหารอียิปต์ที่โรงแรมดีวารีดีว่าเซ็นทรัลระยองพักที่เดียวกันนะคะก่อนที่จะเดินกลับเอ่อเดินทางกลับมาจากเอ่อจังหวัดระยองมายังพิษณุโลกทีนี้ทางโรงพยาบาล พุทธชินราชได้มีการทำการตรวจหาเชื้อทั้งห้ารายแล้วผลตรวจปรากฏว่าไม่เอ่อไม่พบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งห้ารายนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่พบเชื้อก็ยังมีการให้กักตัวเองที่บ้านเป็นจำนวนสิบสี่วันโดยจะมีการกำหนดสิ้นสุดการกักตัววันที่ สิบห้า กรกฎาคมแล้วก็เขาบอกว่าอาจจะมีการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขณะที่จังหวัดบุรีรัมย์หลายคนบอกว่าอันนี้ก็ไม่น่าจะไปเกี่ยวโยงกันได้แต่ว่าประเด็นนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญนะคะจากการตรวจสอบไทม์ไลน์พบว่ามีความเชื่อมโยงถึงโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโดยเบื้องต้นได้สั่งนักเรียนชั้นป สองทับ หนึ่ง เค นะคะหยุดเรียนตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นเวลา เจ็ด วันเนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยมีพบว่าผู้ปกครองเด็กนักเรียนชั้นป สองทับ หนึ่ง เค ของโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ไปเป็นคุณครูสอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองต่อมาครูท่านนี้ได้ไปเยี่ยมลูกศิษย์ที่ไปฝึกงานกับโรงแรมที่ทหารอียิปต์พักอยู่แล้วครูคนนี้ก็เดินทางมาหาลูกที่อำเภอประโคนชัยซึ่งน้องคนนี้ก็เป็นนักเรียนชั้นป สองทับ หนึ่ง เค นะคะทั้งนี้จากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนชั้นป สองทับ หนึ่ง เค เนี่ยถือเป็นความสุ่มเสี่ยงต่ำแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับการป้องกันการแพร่ระบาดในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอันนี้เป็นความคืบหน้าก็จะมีโรงเรียนอีกหลายแห่งเลยทั้งในกรุงเทพปริมณฑลหรือแม้กระทั่งนะคะโคราชที่ไม่ได้มีความเชื่อมโยงอะไรกับจังหวัดระยองเลยเขาก็มีการออกมาประกาศปิดโรงเรียนปิดบางสถานที่แล้วที่สำคัญนะคะตอนนี้ธุรกิจโรงแรมทรุดหนักมากๆในจังหวัดระยองนะคะอย่างที่เรารู้กันว่าเสม็ดเนี่ยก็จะเป็นเกาะที่หลายๆคนเฝ้าฝันว่าอยากจะไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดระยองแต่ว่าตอนนี้นะคะมีการออกมาเปิดเผยจากคุณอนุชิดาชินศิรประภาผู้บริหารโรงแรมโกลเด้นซิตี้ระยองนะคะเปิดเผยบอกว่าผลกระทบจากกรณีทหารอียิปต์ติดโควิดเนี่ย ตอนนี้แย่มากนะคะเพราะว่าโรงแรมหรือแม้กระทั่งห้างเนี่ยหรือแม้กระทั่งโรงแรมของเขาเองโรงแรมระยองโกลเด้นซิตี้ถูกลูกค้ายกเลิกห้องพักที่ได้รับการจองล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้เนี่ยเกือบทั้งหมดนะคะเกือบทั้งหมดนะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเฉพาะเมื่อวานนี้ปกติมีลูกค้ามาจัดประชุมสัมมนาต่อเนื่องสี่วันจู่ๆโทรมายกเลิกกลางคันค่ะทั้งที่บอกว่าอย่ายกเลิกเลยมีการร้องขออ้อนวอนแต่ลูกค้าบอกว่าถึงจัดไปก็ไม่มีคนมาอยู่ดีเพราะว่าคนตื่นตระหนกกลัวโควิด สิบเก้า ก็จะเหลือแต่เพียงงานเล็กๆนะคะโดยการจะเอ่อโดยมีการลดจำนวนคนลงหรือว่าลดสโคปงานลงแต่ว่าก็ต้องลุ้นกันต่อว่างานในอนาคตที่มีการจองไปล่วงหน้าแล้วจะมีการยกเลิกหรือไม่อย่างไร แต่ที่แน่ๆห้องพักที่จองก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้ถูกยกเลิกเกือบหมดเสียหายเฉพาะเมื่อวานนะคะวันเดียวที่มีเรื่องราวต่างๆนานาออกมาเนี่ยยอดประมาณสองล้านกว่าบาททีนี้ก็ต้องลุ้นไปต่อว่าลูกค้าจะมีการเลื่อนจนหมดเลยไหมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้บางรายก็บอกว่าเลื่อนแต่จะไปจัดที่อื่นทีนี้บางรายก็บอกว่าเลื่อนวันไปก่อนก็แล้วกันถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็จะกลับมาที่นี่เหมือนเดิมแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่มั่นใจเลยว่าลูกค้าจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะทีนี้เขาก็บอกว่าก็ต้องประคับประคองพนักงานธุรกิจให้อยู่รอดกับสถานการณ์แบบนี้รอดูสิบสี่วันว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรขณะที่เสม็ดนะคะเอ่อทางด้านของนายกสมาคมท่องเที่ยวเสม็ดเขาก็บอกว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวบนฝั่งระยองแล้วก็เกาะเสม็ดเนี่ยถูกนักท่องเที่ยวแห่ยกเลิกที่พักทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เกาะเสม็ดตอนนี้ก็คือเงียบเหงามากเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวมีความวิตกกังวลว่าเชื้ออาจจะยังอยู่แล้วก็แพร่กระจายในพื้นที่โดยเฉพาะเกาะเสม็ดที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ที่ผ่านมาเขาบอกว่าพื้นที่เสม็ดแล้วก็ระยองเนี่ยเอ่อเข้มงวดมากแล้วก็ยังไม่มีผู้ติดเชื้อแต่ว่าก็เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ย มันมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะเขาก็เลยบอกว่าในความเห็นส่วนตัวอยากจะให้ภาครัฐออกมารับผิดชอบนะคะเพราะว่าเป็นผู้ออกมาตรการแต่กาดตกซะเองไม่ทำตามมาตรการที่วางเอาไว้ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่ามีการระบาดรอบสองแต่กลับปล่อยปละละเลยให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นทางนี้ส่วนตัวในฐานะตัวแทนผู้ประกอบการท่องเที่ยวเกาะเสม็ดคงไม่ยอมให้ภาครัฐทำตามใจอีกคงจะต้องดำเนินการเรียกร้องสิทธิซึ่งจะไม่ยอมให้หมดตัวแบบนี้อีกแน่นอน หลายคนบอกว่าตอนนี้ธุรกิจโรงแรมหรือแม้กระทั่งอะไรต่างๆนานาตอนนี้แย่ซะหมดนะคะแย่ซะหมดนะคะก็เข้าใจอยู่แหละ แต่ประเด็นคือใครจะออกมารับผิดชอบอะ ถูกไหมนะคะใครจะออกมารับผิดชอบเพราะว่าณตอนนี้เองตัวสบคเองเขาก็บอกว่า ไม่ได้ผิดที่เขานะผิดที่ทหารเขาไม่ยอมอยู่โรงแรมเองเพราะฉะนั้นใครจะรับผิดชอบสำหรับเรื่องนี้นะคะอ่ะไปดูกันต่อสำหรับต้นตอสถานทูตอียิปต์นะคะมีการออกมาแถลงการบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยทางด้านของนายเชิดเกียรติอัตถากรอธิบดีกรมสารนิเทศแล้วก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศมีการเปิดเผยนะคะว่ากรณีลูกเรืออากาศยานชาวอียิปต์ที่เดินทางเข้าประเทศไทยพูดง่ายๆก็คือทหารอียิปต์เนี่ย มันทำให้เกิดปัญหาแล้วก็มีการออกนอกพื้นที่ก็เลยทำให้การควบคุมดูแลในพื้นที่ในเรื่องของการแพร่ระบาดเอ่อของโควิด สิบเก้า มันยากขึ้นแล้วก็มีการหวั่นว่าจะเกิดการระบาดในระลอกที่สองเพราะฉะนั้นทางสถานเอกอัครราชทูตอียิปต์นะคะก็ได้แสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษต่อเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมกับจะให้ความร่วมมือกับทางการไทยต่อไป โดยล่าสุดนะคะอธิบดีกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาได้เชิญเอกอัครราชทูตอียิปต์ประจำประเทศไทยมาพบที่กระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะคะซึ่งฝ่ายไทยได้ย้ำว่าเหตุการณ์นี้สร้างความวิตกกังวลในสังคมและก็ประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากขอให้กำชับคนชาติอียิปต์ให้ร่วมมือปฏิบัติตามข้อตกลงของทางการไทยอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้ฝ่ายไทยมีความจำเป็นที่จะต้องยกเลิกการอนุมัติให้ขึ้นเครื่องบินลำอื่นๆของอียิปต์ที่จะเข้ามาในราชอาณาจักรด้วย อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เป็นเรื่องทหารเหมือนกันแต่ว่าเป็นทหารไทยที่กำลังจะกลับมาบ้านเกิดของเรานะคะเขาไปทำภารกิจในการฝึก ไปเตรียมความพร้อมต่างๆนานานะคะเป็นทหารไทยกำลังพลสังกัดกองทัพภาคที่สองจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนายจะเดินทางกลับมาจากฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกาจะมาถึงเนี่ยในวันที่สิบสองกรกฎาคมนี้ตอนแรกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนจะเข้าสู่พื้นที่การกักตัว ในจังหวัดนครราชสีมาที่โรงแรมศรีพัฒนานะคะก็คือกักตัวสิบสี่วันแหละเพื่อดูอาการต่างๆก็จะมีทีมแพทย์ทีมอะไรไปดูแลแต่ประเด็นก็คือว่าพอมีข่าวแบบนี้ออกมาในช่วงเช้าสักบ่ายๆค่ะมีประกาศออกมาว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การที่จะไปกักตัวเป็น state quarantine อยู่ที่โคราชอาจจะไม่เกิดขึ้นค่ะเขาอาจจะจัดที่ที่อยู่นอกเมืองหน่อยอยู่นอกพื้นที่โคราชหน่อยซึ่งเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งว่าเป็นที่ไหนแต่ที่แน่ๆไม่ได้อยู่ในตัวเมืองโคราชหรือว่าจังหวัดนครราชสีมาแน่นอนนะคะยกเลิกแล้วสำหรับการกักตัวน้องๆทหารนะคะแล้วก็คนที่กลับมาจากฮาวายหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปสำหรับเรื่องนี้ยังไงหลายๆคนเขาก็บอกว่าเออคนโคราชเขาก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเขากลัวเฉยๆเพราะว่าถ้ากลับมาเนี่ยกลับมาจากสหรัฐอเมริกาด้วยไม่รู้ว่าจะติดโควิด สิบเก้า ไหมอะไรแบบนั้นไม่ได้ว่ารังเกียจหรืออะไรนะคะ ทางด้านของนายกอืมนายกบอกบ่นนะคะบอกว่าเหนื่อยกับโควิด สิบเก้า แล้วนายกคะ ประเทศไทยทั้งประเทศเหนื่อยเหมือนกันค่ะคนทั้งโลกเหนื่อยเหมือนกันค่ะแต่ทีนี้ท่านอาจจะเหนื่อยมากกว่านะคะในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะมีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีข้อเสนอให้เยียวยาชาวระยองเหมือนที่วีเจครีมอ่านไปเมื่อกี้เมื่อกี้นี้บอกว่าชาวระยองที่ทำธุรกิจเขาออกมาเรียกร้องว่าให้มีคนมา รับผิดชอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะท่านนายกบอกว่าตนเนี่ยได้บอกไปแล้วว่าความบกพร่องมันมันผิดพลาดมันอะไรไปแล้วจะมาบอกว่าเยียวยากันตนถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นความตื่นตระหนกนั้นมาจากตรงไหนบ้างมาจากใครบ้างตัวบุคคลแล้วอะไรอีกที่ทำให้คนตื่นเต้นกันทั้งประเทศจนคนไม่ออกนอกบ้านใครไหนบอกมาถามผู้สื่อข่าวแบบนี้ผู้สื่อข่าวเลยตอบกลับไปนะคะบอกว่า สื่อมวลชนค่ะ สั้นๆเลยนะคะทีนี้สิ่งที่น่าจับตามองบอกว่าท่านนายกกล่าวบอกว่าการลดลงหน่อยในเรื่องของการโหมกระพือข่าวที่มันเป็นอยู่แล้วมันเกิดขึ้นแบบนี้ในตอนนี้หรือว่าคุณจะแน่ใจไหมว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแม้กระทั่งคนไทยด้วยกันเองนี่แหละคุณก็ต้องเอาสิ่งนี้มาเป็นบทเรียนแล้วจะแก้ปัญหาตรงไหนอย่างไรการทำงานแบบนี้ไม่ได้คิดเพียงแป๊บๆแล้วถ้าถามผมว่าต้องไปเยียวยาผมต้องไปเยียวยาใครล่ะพ่อค้าต่างๆในตลาดสดที่คนไม่ไปเดินอย่างนั้นใช่ไหมหรือประชาชนที่ขายของไม่ได้ใช่ไหมก็เพราะว่าเขาตื่นตระหนกใช่ไหมแล้ววันนี้เจอคนติดเชื้อหรือยังพวกคุณต้องบอกให้เขารู้เรื่องว่ามันยังไม่เจอคนติดเชื้อให้ช่วยกันออกมาซื้อของให้ใช้ชีวิตตามปกติใครสงสัยว่าจะติดโควิดก็ไปหาหมอทำงานอย่างนี้ถึงจะแก้ปัญหาได้แต่ถ้าทำงานแบบชนิดที่ว่าเกิดปั๊บแย่ปุ๊บว่าใครรับผิดชอบจ่ายเงินปั๊บมันไม่ใช่วิธีการคิดแบบนั้นเรื่องนี้จบเอ่อเรื่องนี้นะคะเอ่อเรื่องนี้มันยังมีทางอื่นมันยังมีวิธีอื่นที่จะต้องแก้ไขได้อีกแล้วก็ยังมีงานอื่นที่ต้องทำอีกมากฉะนั้นวันนี้ขออย่างเดียวคือยังไม่มีการติดเชื้อก็ขอให้ใช้ชีวิตกันปกติต่อไปนะคะไม่ใช่ว่ามีข่าวขึ้นมาคนหนึ่งแล้วก็โทรกันไปกันมาจนเละไปหมดนะคะผมบอกว่าผมรับผิดชอบอยู่แล้วหลายคนบอกว่ารับผิดชอบยังไงผมก็คงต้องแก้ปัญหาก่อนหน้านี้มีการติดเชื้อในประเทศไทยหรือไม่แล้วผมแก้ปัญหาได้ไหมมันหยุดได้หรือเปล่ามันก็ได้ไงผมแก้ปัญหาได้งานนี้ก็เหมือนกันถ้ามันเกิดขึ้นอีกมันก็ต้องหยุดให้ได้รู้ได้อย่างไรว่ามันจะไม่เกิดถูกไหมวันนี้จะแพร่จากต่างประเทศวันหน้าอาจจะมีในประเทศอีกแบบไม่แสดงอาการก็ได้นะคะแล้วก็มีการพูดในช่วงหนึ่งบอกว่า ท่านนายกรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยทุกวันเมื่อวานก็เครื่องบินชนอยู่ดีๆสายการบินทหารอียิปต์มาชนซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังแก้ไขอยู่ไม่ต้องกังวลขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขของเรามันเป็นเรื่องของคนบางคนเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าคนบางคนที่ท่านนายกว่ามันอาจจะทำให้คนอื่นๆเขาติดโควิด สิบเก้า ไงนะคะคนเขาก็เลยกลัวถามว่า ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่คนกลัวใช่หรือไม่ใช่นะคะ แต่ในความกลัวนั้นมันมีความระมัดเอ่อระมัดระวังตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ระมัดระวังตัวเอง มันจะไม่มีการที่คนในประเทศไม่ติดเชื้อมาตลอด ห้าสิบเอ็ด วันหรอกค่ะมันจะไม่เกิดขึ้นหรอกถ้าเขาไม่วิตกกังวลมันมาคู่กันนะเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านนายกเข้าใจรวมไปถึงวันนี้ลงพื้นที่นะคะ เมื่อช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ที่ผ่านมาวีเจครีมได้ดูเหมือนกันก็มีคน เห็นท่านนายกขับรถลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองหลายคนชาวระยองก็ถามว่า ลงพื้นที่ไปแล้วทำอะไรคะท่านเออก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็อาจจะไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจประชาชนเออคิดอย่างนี้กันดีกว่านะคะอ่ะหมดเรื่องเครียดๆก็ไปต่อกันเรื่องเครียดๆนะคะหลายคนถามว่าวีเจครีมจะพูดเรื่องโควิด สิบเก้า อย่างเดียวเลยเหรอมันเออมันเครียดไปไหมเรื่องนี้น่าจะเครียดกว่าค่ะหลายคนติดตามคดีของน้องการนะคะ หลายคนบอกว่ามันมีพิรุธหลายอย่างแล้วก็มันไปเกี่ยวกับเงินประกันหรือเปล่าญาติหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือใครอาจจะอยากได้เงินประกันแล้วก็ ฆาตกรรมน้องไหม นะคะปมนี้มีผลชันสูตรออกมาแล้วล่าสุดในวันนี้ค่ะเริ่มต้นเรื่องนี้น้องการเด็กชายวัยหกขวบผู้น่าสงสารพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ยังเด็กนะคะได้รับการเลี้ยงดูจากผู้เป็นพ่อจนอายุครบห้าขวบหลังจากนั้นคุณพ่อไปมีภรรยาใหม่แล้วก็ย้ายไปทำงานที่จังหวัดตากซึ่งคุณพ่อก็นำน้องการมาฝากไว้ให้กับคุณอาที่ชื่อว่านายสุทธิเกียรติอายุยี่สิบสี่ปี จนวันที่สี่กรกฎาคมเป็นวันที่เกิดเรื่องค่ะน้องการหายตัวไปจากบ้านอย่างลึกลับพร้อมกับสุนัขคู่ซี้สองตัวก็คือเจ้าโอวัลตินกับเจ้าน้ำตาล นะคะขณะที่ชาวบ้านพบศาลพระภูมิร้างมีตุ๊กตามดตะนอยสีดำซึ่งน้องการเนี่ยจะนำติดตัวไปด้วยวางอยู่ที่หน้าศาลแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเมื่อสังเกตบริเวณนั้นก็พบกับภาพชวนขนหัวลุกเมื่อตุ๊กตานางรำมีสภาพแตกหักแบบนี้ คือมันหักออกจากกันอะส่วนหัวส่วนตัวก็คือขาดขาดออกจากกันหมดเลยนะคะแล้วก็ไปวางเรียงรายไว้ที่พื้นด้วยเมื่อออกมาตามหาน้องการในบริเวณใกล้เคียงเพียงไม่นานนะคะก็ไปพบกับเอ่อเขาเรียกว่า สภาพสุดเวทนาที่สวนยางพาราห่างจากบ้านเพียงสองร้อยเมตร สภาพศพของน้องการมีเพียงครึ่งบนนะคะครึ่งบนแขนขาดทั้งสองข้างร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยถูกสัตว์กัดแทะส่วนร่างกายท่อนล่างหายไปอย่างน่าประหลาดใจค่ะขณะที่บริเวณใกล้เคียงก็พบเพียงเสื้อและก็กางเกงของน้องการในสภาพไร้รอยขาดแต่แทบเอ่อเขาบอกว่าแทบจะไม่มีคราบเลือดเปื้อนแต่อย่างใดเลยนะคะ จนอาของน้องการเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องการมีนิสัยเงียบนะคะไม่ค่อยพูดจามักจะชอบออกไปเดินเล่นในสวนเพียงคนเดียวแล้วกลับมาบ้านเองบ่อยครั้งแต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยน้องการหายไปจากบ้านซึ่งอาก็เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นปกติไปเดินเล่นปกติจนกระทั่งช่วงเย็นนะคะน้องการเอ่อยังไม่กลับบ้านตนก็เลยสงสัยแล้วก็ออกตามหาแต่ว่าไม่พบวันต่อมาก็แจ้งเรื่องกับผู้ใหญ่บ้านก็เลยมีการเกณฑ์ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่จนมาตามเจอพบศพแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเขาก็ไปดูเรื่องของชิ้นส่วนต่างๆก็เอามา ประสานประกอบกันก็ มันเป็นเหมือนรอยกัดอะนะคะทีนี้ชิ้นส่วนบางส่วนมันก็หาได้บ้างไม่ได้บ้างเมื่อนักข่าวไปถามอาน้องการบอกว่าเรื่องนี้อาจจะมีคนทำให้หลานเสียชีวิตหรือเปล่าอาของน้องการบอกว่าติดใจนะแต่เราไม่รู้ว่าสาเหตุที่น้องถอดเสื้อมันเป็นเพราะอะไรคือตอนที่สภาพศพถูกวางหรือนอนหรือนอนอยู่ตรงนั้นนะคะมันไม่มีเสื้อผ้าเลยคุณอาบอกว่าเราก็จะไม่โทษคนอื่นยังไม่รู้แน่ชัดผลชันสูตรเขาบอกว่ามีรอยหมาแงะแล้วส่งตัวไปกรุงเทพรอชันสูตรใหม่อีกครั้งและในหมู่บ้านยังไม่มีประวัติว่ามีหมากัดคนเลยสักครั้งเดียวสังคมมองว่าพวกผมเป็นคนใจร้ายที่รีบรับศพน้องมาประกอบพิธีเพื่อหวังเงินประกัน จึงขอยืนยันว่าเรื่องนั้นไม่เป็นความจริงที่รีบรับศพมาเนื่องจากโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าศพน้องการมันไม่ไหวแล้วคือสภาพมันเน่าเปื่อยมากๆแล้วคือต้องต้องประกอบพิธีทางศาสนาแล้วล่ะส่วนค่าใช้จ่ายในเรื่องการจัดงานศพทั้งหมดก็ไปกู้เงินมาจากคนที่รู้จักทั้งที่ตนเองไม่มีเงินแล้วก็จะตั้งใจทำให้หลานชายให้ดีที่สุดนะคะขณะที่ล่าสุดในวันนี้พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพร้อมกับนายแพทย์อนิรุทธวรวาทนะคะแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้ามีการแถลงข่าวนะคะโดยคุณหมอเนี่ยให้ความเห็นว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการตายของน้องการได้นะคะซึ่งการตายอาจถูกสัตว์มีพิษอย่างเช่นงูพิษกัดก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าไม่ได้เกิดจากการฆาตกรรมอย่างแน่นอนเพราะว่าบาดแผลที่พบไม่ทำให้ตายได้ค่ะโดยเป็นรอยฉกรรจ์ซึ่งเกิดจากการกัดแทะของสัตว์ไม่ใช่เกิดจากของมีคมหรือตัดหรือหั่นนะคะแล้วก็รอยนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่น้องเสียชีวิตแล้วและที่สำคัญยังไม่พบการบาดเจ็บหรือว่าทุบตีบริเวณศีรษะลำคอและช่องอกที่เป็นสาเหตุให้น้องเสียชีวิตขณะที่พยานบุคคลพยานวัตถุพยานเอกสารและผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบกับความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางนิติเวชศาสตร์ก็เลยมีหลักฐานน่าเชื่อถือว่าน้องการไม่ได้ถูกฆาตกรรมแต่ตายโดยผิดธรรมชาติค่ะเกิดจากสาเหตุที่อย่างที่เขาสันนิษฐานกันก็อาจจะถูกสัตว์มีพิษกัดก็อาจจะเป็นงูหรืออะไรก็ได้แหละซึ่งไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ว่าเป็นงูชนิดใดเนื่องจากว่าตอนที่เขาส่งไปชันสูตรเนี่ยสภาพศพมันเกินกว่าที่จะพิสูจน์ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยจบด้วยประเด็นแบบนี้ชาวเน็ตหลายๆคนก็ มีความสงสัยแหละว่าเออมันอะไรยังไงมันมีอะไรที่ควรจะรู้ไหมหรือมีอะไรปิดบังอยู่หลังคดีนี้ไหมแต่ว่าในเรื่องของทางครอบครัวไม่ติดใจเอาความมันก็ต้องจบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันในจามเจาะข่าวประจำประจำวันนี้ค่ะใครที่ไม่จุใจไปติดตามได้ที่เพจจามนะคะกดไลค์กดแชร์กด See First ไปดูกันได้ที่เว็บไซต์จาม ดอท คอม รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทาง TikTok ตอนนี้มีให้ชมแล้วมีข่าวสั้นๆให้คุณได้ฟังนะคะรวมไปถึง Instagram แล้วก็ Twitter ด้วยอย่าลืมไปกด follow นะคะอ่ะวันนี้วิจครีมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ